วันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์ BLACKPINK ครับ สวัสดีครับผมในเคโฮเคเคโรคเคเป็นเป็นซายอะไรกูไงเยชูชาเฮ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่า สี่ กล่องที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันก็คือ Blackpink Collectible Figure นะครับ ซึ่งจะมี Rosé Lisa Jennie และ Jisoo ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็น Limited Edition ที่วางขายมาสักพักแล้ว แล้วก็ขายหมดเกลี้ยงไวมากๆ ก็ต้องบอกเลยว่ามันพรีเมียมมากๆครับ เพราะนี่เป็นฟิกเกอร์ของ BLACKPINK เซตแรกของโลกเลยนะครับ และต้องพูดเลยนะครับว่าเซตนี้เนี่ย Made in Thailand เพราะตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการผลิตเป็นคนไทยทำทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือค่าย toylaxy นั่นเองนะครับ และนี่เป็นลิขสิทธิ์แท้จากทาง วาย จี Entertainment ครับผม ไม่ใช่ของ Copy แต่อย่างใดนะ และแพ็กเกจของตัวกล่องนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน จะมีลายเซ็นของแต่ละคนไว้ด้วยซึ่งสวยงามมากนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะให้เราเห็นฟิกเกอร์ด้านในนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านะครับว่าตัวฟิกเกอร์ขนาดและวัสดุเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอตั้งรวมกันเนี่ยโคตรเท่โคตรสวยเลยนะครับ คือสาวๆนี่ถือค้อน BLACKPINK อันใหญ่ feel แบบอเวนเจอร์อ่ะเป็นฮีโร่กอบกู้โลกเลย ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ขึ้นชื่อด้านหน้าแต่เราดูและรู้เลยนะครับว่าแต่ละคนคือใคร เพราะว่าหน้าตาทรงผมเอกลักษณ์บนใบหน้าท่าทางมันทำให้เรารู้เลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใคร Lisa Rosé Jennie และ Jisoo ครับผม แต่ละคนก็จะมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เลย ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับ BLACKPINK คือเห็นหน้าก็รู้เลยครับ ไม่ต้องดูกล่องตั้งโชว์เงี้ยรู้เลยใครเป็นใคร และเสื้อผ้าของแต่ละคนครับเป็นดีไซน์แบบ original นะครับ โดยอิงจากชุดต่างๆของศิลปินทั้ง สี่ คน แล้วก็เอามารวมกันผสมผสานจากหลายๆชุดจนกลายเป็นชุดพวกนี้ครับผม ฐานตั้งเนี่ยออกแบบมาเป็นรูปหัวใจจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นสีชมพูดำสลับกันสองสี เพื่อให้การตั้งโชว์เนี่ยดูมีมิติขึ้นนะครับ ตั้งได้หลากหลายรูปแบบเลย อาจจะตั้งแบบตรงๆนี้ก็ได้ หรือว่าจะนี่อย่างนี้ก็ได้ ก็เท่ไปอีกแบบนะ ได้หลากหลายเลย ไหน Lisa อยู่หน้าบ้างอเวนเจอร์จริงๆนะฮะ มีอาวุธเป็นค้อน โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียด detail ต่างๆของแต่ละตัวกันเลยดีกว่า แบบใกล้ๆชัดๆเลย มาดูให้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีรายละเอียดสวยงามแค่ไหนครับ มาดูกันที่ Lisa ก่อนเลยนะครับผม
Yeah, yeah, yeah.
เอกลักษณ์โดดเด่นมากเลยนะครับสำหรับหน้าม้าของ Lisa นะครับ หน้าม้าที่ไม่เคยเสียทรงเลยนะครับ เด่นชัดอีกอย่างเลยนะครับ คือตาของ Lisa เธอจะตาโตมากๆ แล้วก็การแต่งตัวเปรี้ยวๆแบบนี้นะ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ถุงน่องเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นผ้าจริงๆนะ ลองจับดู คือจริงๆแล้วเนี่ยจะ paint ไปเลยก็ได้นะครับ หรือใช้เป็นวัสดุแบบอื่น แต่นี่ detail ดีมากครับ ใช้ผ้าจริงๆเลย และดูด้านหลังกัน นี่ครับ มีเป็นตะเข็บนะครับ ตะเข็บของผ้าเลย ซึ่งตัวอื่นไม่มีนะฮะ ทำเฉพาะ Lisa เลย แฟนคลับ Lisa เนี่ยต้องกรี๊ด ต้องมีสักตัวเนาะ สวยเนาะ ถือว่าประทับใจนะสำหรับตัวนี้ มาต่อที่ Jennie นะครับผม
Yeah, yeah, yeah.
เห็นหน้าก็รู้เลยใช่ไหมครับ มาด้วยทรง twintail นะครับผม แล้วก็มีสร้อยไข่มุกด้วย และท่าที่ใช้เนี่ยเป็นท่าเอาค้อนพาดไหล่นะครับ เท้าเอวด้วยโห เป็นท่าที่เลิศมาก เรามาดูตาใกล้ๆนะโอ้สวยมากทุกคน คือหน้าของ Jennie จริงๆเนี่ยก็สวยมากอยู่แล้วนะครับ พอเป็น figure มันก็แบบได้ feel น่ารักสวยๆ คมๆ fierce fierce ไปอีกแบบนะ โอ้กำไล แล้วก็ prop ต่างๆเนี่ย ทำได้ดีครับ กางเกง มีรอยย่นรอยอะไรแบบ สมจริงนะ ต่อไปเป็น Rosé นะครับผม
Yeah, yeah, yeah.
อืม คิวๆมากครับ ชุดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน แต่ก็ยังคงสีโทน Blackpink อยู่นะครับ แต่ดำๆที่เขาใช้เนี่ยจะออกน้ำเงินอยู่นะ เพื่อให้มันเป็นเงา ถ้าเกิดดำเนี่ยมันอาจจะไม่เงาเท่าไหร่ ต่อไปเป็นพี่ Jisoo นะครับผม โห ชุด Jisoo ก็สวยนะเนี่ย Jisoo จะมองไปด้านบนอย่างนี้นะครับ สวยแบบเหมือนคุณหนูเลยเนาะ ชุดอะท่ายืนก็เท่ดูเป็นท่าที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยครับ โอ้ผมด้านหลังนี่เขาสวยเนาะ ดูเก็บ detail สิ เป็นเส้นๆ แล้วชอบการไล่สีครับ เหมือนชมพูเข้มออกม่วง ทำเป็นเงาด้วย เงาสะท้อนแสงเหมือนผมจริงๆเลยอะ ประทับใจงานของ TOYLAXY ในครั้งนี้มากๆเลยนะครับผม นอกจากจะลงสีแต่ละตัวด้วยมือแล้วเนี่ย ราคาของแต่ละตัวก็ยังจับต้องได้นะครับ ไม่แพงจนเกินไป ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นลายตัวเนี่ย มันก็โอเคเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ครบเซตเนี่ยก็ต้องเก็บตังค์เยอะหน่อย แต่คุ้มครับสำหรับ สี่ ตัวนี้ น่าสะสมจริงๆนะ ประทับใจฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Blackpink Collectible Figure นะครับผมสวยงามมากจริงๆนะ ใครเป็นแฟนคลับ Blackpink เนี่ยจะต้องมีมาตั้งโชว์จริงๆนะ เพราะว่าเป็น figure เซตแรกของโลก อย่างน้อยครั้งหนึ่งเนาะเราได้มี figure ของศิลปินที่ชอบ มันอบอุ่นหัวใจเนาะโอเคครับ เป็นไงบ้างก็คอมเมนต์กันมานะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย